ปลาสูตรพี่น้อง โดนครับ ปิ้นท้องเลย โอ้ปืนสีเหีย <laughs> คิดว่าจะตัวน้อย ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้หามเติบพี่น้อง เสียละโอ้โห กลางกระบาลเลยนะครับ นี่ครับ ทะลุ กะ นี่เลยครับ มานั่งจอบยิงปลาห้วยนะครับมื้อนี้นะครับ ตอนเย็นว่าจะไปใส่หนูพี่น้อง โอ้ บ่ค่อยมีคลิปให้เบิ่งเด้อครับ ดีบ่ดีได้เบิ่งปลาสูตรตัวนี้ตัวเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวนั่งรอดูอีกครับเผื่อได้ยิงอีกนะครับพี่น้องเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ยิงเบิดนะครับ สุดๆ นี่ด้วยครับ โอ้ใหญ่อยู่เด้ <laughs> ปนแรงกันแล้วอยู่นะครับนี่นะ ไปพี่น้องเดี๋ยวนั่งจอบดูอีกนะครับกะ ไหนก็เก่านั่นครับห้วยใกล้ๆบ้านนี่นะครับ คอยจากสองตัวนี้ก็ได้แกงด้วยครับเนี่ยจัดไป